Best Practice นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่ดี หนังสือเล่มจิ๋ว กิจกรรมหนังสือเล่มจิ๋วจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยกลยุทธ์สู่ความสำเร็จของหนังสือเล่มจิ๋วคือ การมีส่วนร่วมในบทเรียน Active Anticipation ส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีมารยาทมีวินัยตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคมฝึกให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะกระบวนการอ่านคิดวิเคราะห์ใช้กระบวนการฝึกปฏิบัติกระบวนการสร้างความคิดรวบย่อยอดคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์กระบวนการทางภาษาและกระบวนการประชาธิปไตยสามารถนำทุกกลุ่มสาระมาบูรณาการเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเป็นระบบในด้านการอ่านรวมทั้งเป็นการบูรณาการทักษะการคิดสร้างสรรค์การประดิษฐ์ภาพสามมิติ ป๊อปอัพและการใช้สีให้มีความน่าสนใจจูงใจให้มีความอยากอ่านมากขึ้น โดยใช้กระบวนการอ่านเพื่อให้เกิดความรู้ในเรื่องที่สนใจสามารถนำไปสื่อสารได้อย่างถูกต้องรวมทั้งการส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีจินตนาการในการอ่านเพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์สามารถใช้ความรู้บูรณาการด้านการอ่านเขียนและศิลปะในการสร้างหนังสือเล่มจิ๋ว สอง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตนเองเสริมสร้างความสามัคคีรู้จักการทำงานกระบวนการกลุ่มเพื่อสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมบุคลากรกลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อวางแผนการจัดกิจกรรม หนังสือเล่มจิ๋ว สอง จัดทำกำหนดการจัดกิจกรรม สาม จัดทำสื่อประกอบการจัดกิจกรรม หนังสือเล่มจิ๋วหลังจากนั้นจะมีการวางแผนการจัดทำเอกสารแผ่นพับและช่องทางออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่ออัปโหลดลง TikTok และขั้นตอนสุดท้ายคือการอัปโหลดคลิปวิดีโอลง TikTok ประเด็นการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ศึกษาข้อมูลความสนใจการอ่านของกลุ่มเป้าหมาย สอง ให้คำแนะนำแก่กลุ่มเป้าหมายในการใช้งานนวัตกรรมและการใช้ คิว อาร์ Code ในการทำแบบประเมินความพึงพอใจสาม ศึกษารูปแบบนวัตกรรมที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายในการจัดกิจกรรมเพื่อการพัฒนาต่อไป
หนังสือเล่มจิ๋วที่คุณครูให้ทำอะค่ะ มันมีความพึงพอใจแค่ไหนคะ
ดีมากครับให้ดีมากเลยครับเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ก่อนจะก่อนสอบต้องอ่านหนังสือก็ต้องเข้าไปดู YouTube ถึงมันถึงมันหายากนะครับแต่ละวิชาใช่ครับคนละละเอียดมันมีแต่ว่าหายาก
ใช่ไหมคะ อนุญาตค่ะ
แต่ได้ตัวนี้มาโอเคมากเลยครับดีมาก
เนาะนั่งตรงไหนก็สามารถสแกนอ่านได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ดีมากครับ
พอใจมากครับแบบมันพกพาได้สะดวกครับแล้วก็สามารถแบบเวลาว่างหรืออะไรก็เอามาอ่านได้ครับมันสะดวกแล้วก็เป็นความรู้ที่ดีมากครับความรู้แบบรู้สึกแบบประทับใจมากครับห้าดาวเลยครับ
อืม โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ